เออ
อะไร
โอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้สิอยู่อย่างนี้แก อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ
เริ่ม พิธีกรมากความสามารถเกิดมาเพื่อคุย
หัว
นี่กางเกงหัวกางเกงตรงกลาง
ขาอยู่นี่
ขา
แม่
มา
เอานะ
ถูกต้อง
มาก
นางเอกเบอร์หนึ่งฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง
ปิงปองธงชัยไปเลยจบ
ขาแอนก่อนปิงปอง
ปิงปองอยู่แล้ว
จะแกง
อะไร
จะกระแลใครเอามาชิ้นเดียวหวานมาก
นี่
นี่
นี่ไม่อันนี้ขาพี่แอนอยู่ไหนขาพี่แอนพี่แอนเอาขาไว้ไหนพี่แอนพี่แอนเอาขาไว้ดิพี่แอนเอาขาไว้
นะ
เลิศเลิศเลิศดี
มา
เออ
อะไร
โอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้สิอยู่อย่างนี้แก อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ
เอาได้
เฮ้ย
เอาเต้งเต้งเอาได้ได้ไป อดีตแม่ค้าเสื้อผ้าผันตัวเป็นซุปตาสาย entertain
ปิงปองปิงปอง
สุดเซ็กซี่
ใหม่ดาวิใหม่ดาวิ
เดี๋ยวมันมี
ขาน่ะขาสั้นน่ะมา
ขาเป็นไง
มันต้องเป็นอย่างนี้
เลิศเลิศ
เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ย
อะไรวะ
แนวนอนแน่สวยนะ
สวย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 ไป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 ตัวไป
ได้
เดี๋ยวนะ
คนต่อไป
อะไรวะ
นักร้องสาวชาวสุพรรณแจ้งเกิดบทพุ่มพวง
เสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองตีตีตี
ขาวอยู่นี่มา
นี่อยู่นี่
โน่นโน่นโน่น
ปิงอยู่ข้างบนข้างบน
ได้พิธีกรจอมแฉเสียงแหบเป็นเอกลักษณ์
นี่มือชีมือชีอยู่นี่
ไหนมดดำอยู่ไหน
เสื้อเสื้อเสื้อมา
นี่ตุ๊กตาตุ๊กตา
หมดเวลา โอ้โหอามดดำจะภาพยังไงครับมดดำ
นี่หนูหอยนี่
อะหมอลาม
นั่นไหลชีปะ
แป๊บหนึ่งนะใครหาลูกวะ
ไม่ไง
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอันนี้สี่เหลี่ยม
เอาหมาประกอบหมาก่อนเพราะหนึ่งประกอบหมาก่อน
แกไม่ใช่หมาด้วยนะเป็นเสือ
แพ้
ไม่ใช่เสือเสื้อมาหรือเปล่า ไม่ใช่
มือมันต้องอย่างงี้มือเกียงนี้ถูกแล้วถูกแล้วนี่
หมาสองตัว
เสือลวกสิงโต
ลูกสิงโตว่ะ